ที่เกิดเหตุที่อาคารสตงเขาร่วมค้ากับ ITD ใช่ไหมอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์ปรากฏว่าการร่วมค้ากับ ITD เนี่ยอย่างที่เรานำเสนอกันไปนะฮะอีกจุดหนึ่งก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน
ครับ
สัญญา 3-1 ช่วงแก่งคอยกลางดงแล้วก็ปางอโศกบันไดม้าระยะทาง 30 กิโลเมตรวงเงิน 9,300 กว่าล้านหลายคนก็ เป็นกังวลเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นร่วมค้าระหว่างทาง China Railway กับ ITD เหมือนกับที่เกิดเหตุเลยแล้วพอไปร่วมลงทุนก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงจะมั่นใจได้อย่างไรทำให้ล่าสุดวันนี้ฮะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงจุดนี้ ใช้คนไทยคุมงานเองทั้งหมดแน่นอนใช้วัสดุในประเทศเกือบ 100% ด้วยมีมาตรฐานสากลคุณสุริยะก็ออกมาให้การรับรองนะครับบอกว่าโครงการรถไฟไทยจีนระยะที่1เนี่ยที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างจริงๆฝ่ายจีนเขาก็เร่งรัดมาเนื่องจากว่าการก่อสร้างเนี่ยมันล่าช้าแล้วขณะนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยก็อยู่ระหว่างจัดทำร่างเอกสารประกวดราคาหรือว่า TOR คาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน 2-3 เดือนจากนั้นก็จะเริ่มกระบวนการประกวดราคาและก่อสร้างได้ภายในปีนี้คุณสุริยะบอกว่าเมื่อโครงการนี้แล้วเสร็จก็จะเป็นการเชื่อมโยงการขนส่งทางรางความเร็วสูงครับ ระหว่างกรุงเทพไปยังสปป.ลาวและไปถึงจีนและคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ภายในอีก 4 ปีข้างหน้านี้หรือว่าประมาณ 2572 นั่นเองนี่คือระยะที่ 1 ส่วนระยะที่ 2 ก็คือนครราชสีมาหนองคายระยะทางอีก 357.12 กิโลเมตรกรอบวงเงินอีก 341,000 กว่าล้านบาทก่อนหน้านี้เนี่ยทางการจีนก็เสนอมาว่าจะเป็นผู้มาตรวจแบบก่อสร้างแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายในการตรวจแบบการก่อสร้างตามมาตรฐานรถไฟความเร็วสูงจีนก็เจรจาวงเงินมาอยู่ที่250 ล้านบาท คุณสุริยะก็จึงเน้นย้ำวันนี้ฮะ บอกว่าโครงการนี้เนี่ยฝ่ายไทยจะเป็นผู้ควบคุมงานก่อสร้างแล้วก็ออกแบบตรวจแบบเองทั้งหมดรวมถึงใช้วัสดุในประเทศเองเกือบ 100% ด้วยในการเข้าไปตรวจสอบทั้งระบบดังนั้นจึงให้ความเชื่อมั่นได้ว่าความสามารถของวิศวกรไทยเราเป็นไปตามมาตรฐานสากลตรงนี้ฝ่ายจีนก็ยอมรับได้เช่นเดียวกันนอกจากนี้คุณสุริยะก็บอกด้วยนะครับว่ามีการสั่งการให้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยทั้งกรมขนส่งทางรางไปกำกับติดตามอย่างเข้มงวดในระหว่างการก่อสร้างจะได้เป็นไปตามมาตรฐานด้านความปลอดภัยเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำกับตึกสตง.ส่วนประเด็นเรื่องที่อาจจะมีการ เข้ามาให้คนไทยเป็นนอมินีทางคนจีนเนี่ยจะเลี่ยงการตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ยคุณสุริยะก็บอกว่า จะดำเนินการ ทั้งหมดโดยใช้ผู้รับเหมาไทยแน่นอนในโครงการนี้นะครับแม้ว่าตอนนี้หลายคนจะกังวลหลังจากนี้ก็จะเดินหน้าตรวจสอบเข้มข้นจะได้ไม่เกิดช่องโหว่ให้ลักษณะแบบนี้พยายามเลี่ยงกฎหมายมาเป็นนอมินีอะไรต่างๆได้เหมือนกับที่ผ่านมาขณะที่การตรวจสอบอีกหนึ่งสัญญานะครับก็คือสัญญา 3-1 ที่ว่าแก่งคอยกลางดงกับปางอโศกบันไดม้า ระยะทาง 30.21 กิโลเมตรวงเงิน 9,348 ล้านบาท ซึ่งอันนี้เนี่ยผู้รับจ้างเป็นกิจการร่วมค้า ITD แล้วก็ CREC Number 10 หรือ China Railway ตอนนี้ก็ร่วมมือกับสถาบันเหล็ก ร่วมกับวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยพยายามเข้าไปตรวจสอบแล้วให้ละเอียดรัดกุมนะฮะคาดว่าจะทราบผลภายใน 2 วันนี้นะฮะ
คือหลายๆคนเขากังวลเป็นพิเศษนะครับเพราะโอเคท่านยืนยันว่าคนไทยจะดูงานหมด 100% ใช่ไหม แต่ไออุโมงค์ที่ถล่มปีที่แล้วมันเป็นโครงการติดกัน 3-2 แล้วตอนนั้นก็พบว่าเอ๊ะทำไมคนงานจีนหรือว่าอะไรเอ๊ะทำไมมันดูคนจีนเยอะไปหมด นะครับก็เลยวิตกกังวลและก็เริ่มเชื่อมโยงกันแล้วระหว่างบริษัทนี้นะครับ